เวลาเมื่อยแห้งแล้วอาการจะกำเริบบ่บ่เป็นหยังเนาะ
เฮ้ยเมื่อยเด้ว่ะ
ลอย บ่าวลาวฮู้แล้ว
สิเฮ็ดหยัง
คันเจ้าอยากได้นะอันเจ้าอยากได้ไฟน่ะเจ้าสูบน้ำให้เต็มถังนี่ถังดำใหญ่บ่ไหว
ยอม
เอายอมพวกนี้ได้ผ่านกันเจ้าสูบได้นะเต็มถังน่ะคือเจ้าได้แล้ว
ยอมแพ้ ยอมแพ้
ได้ไฟได้ได้นะ
ร้อยว่ายอมแพ้
ยอมบ่บ่หัวกระต่างหากอันนี้คือสิให้เจ้า เมื่อย ยอมกระนบมือติยอมยอมยอมจะเออบ่ไหวแล้วยอมแพ้ว่าสิ
เออบ่ไหวซ้ำ FC เอ้ยว่าซั่น
อืม
FC เอ้ยบ่ไหวลูกน้ำบ่ไหวยอม
บ่ไหวเมื่อย
ไอ้ไปใส่สูบสองบาทแล้วก็เมื่อยว่าซั่นบ่ไหว
เรื่องบ่เคย
เออบ่เคยสูบเลยน่ะ
อ่ะดึงดีๆดึงดีๆว่าเราสินั่งนำข้านยืนกันเลยแปลงดีๆ
แต่ว่าการยืนเมื่อยยืน
อืมเมื่อยืนเขาก็เป็นนั่งคือนั่งลอยระหว่างลงไปลงมาเนาะ
อืม
เว้าผิดเว้าถูก
อยู่ อยู่นำกันหลายเด้เอ้ย
เออมันมาอยู่นำกันหลายมันก็สิใช้ศัพท์เดียวกันเป็นแต่ห้อยมาเนาะบัดนี้ดิบเต็ม
นี่ร้อยไอ้ไม่พลอยไปทางไหนนี่กวดให้ทำความสะอาดในกวดในนี่กกนกกน้ำนี่
ไป
นี่เบิ่งนี่ละเออกวดถิ่มในมัน
อันนี้ พอเตียงตัวนี้ที่จริงนี่ยามมื้อเช้าลากเขานั่งเองเขานั่งตลอด
นี่เก็บในนี่ขยงขยะนี่เก็บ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 ลูกนอนเลยเก็บ
แม่สิไปไส
นี่ขนมเนี่ยเอา ข่อยบอกให้เก็บขยะสิไปใช้กันยังวะมึงดูนี่เต็มไปเลยนี่เก็บเลย ขนมลูกนะเก็บไปกิน
แม่ก็กินได้คือกัน
กินได้แต่แม่บ่มักเลยแม่บ่มักแม่บ่กิน นี่ขยะนี่เต็มไปเลยคันกินเลยถิ่มไปแบบนี้นะสิบ่ได้จักเทื่ออีหลี
เออ
FC เพิ่นผู้ซื้อให้เพิ่นก็ก็บ่อยากซื้อได้ซื้อมาแล้วกินน้ำแล้วถิ่มไปน้ำนะโอ้ตัวนี้ก็ดีร้อยมึงดูผู้บักหลายๆหนึ่งบ่แม่นน้อยบ่คิดเห็นตอนเวลาบ่มีกิน อือตื่นแล้วเฮ้ย ตื่นแล้วเฮ้ย
เออ
ตื่นแล้วเฮ้ย
เอ่อสาเหตุที่ไอ้บุญมีตื่นนี่ก็มันเหนียวมันเหนียวแล้วมันเปียก
แม่เอ้ยว่ะตื่นแล้วว่าจะให้เก็บขยะตื่นแล้ว
เออมันเหนียวแล้วมันเปียกมันตื่
ตื่นแล้ว
มันมันหมุนมันมัดเด้
เอิดบุญเพลงมาเก็บขยะ เอิดมาดู
อะมาก็ขึ้นไปเลยเหี่ยวบ่
เลี้ยวซ้ายเร็ว
อันเด้มันเหี่ยวยังบ่
อืม เปลี่ยนแล้วนอนต่อบ่ได้บ่
มันเหี่ยวไว้แล้วแบบนี้
เปลี่ยนแล้วนอนต่อบ่ได้บ่
เหี่ยวก็เปลี่ยนให้ลูกโลดมันหมุนหมุนมันมัดได้ส่งเปียกให้
สำนี้ก็โอเคเลยเนาะพี่น้องเอาอย่างมากมายเลยกลัวมันบาดสำนี้ก็โอเคดีกว่าเก่าตั้งหลายเท่า ดีกว่าที่อยู่เรือนเก่า
มันจะมากออกได้เลย
ตัวใด
เดี๋ยวนะมันมันเกะกะเลย
อ่า
มากออกกับมันลุกลงเลย
มาออกก็ไปไปเห็ดห่านอยู่เทิงกูหามงไว้ปวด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 มาตั้งหมอใส่อันนี้เห็ดห่านแบบนี้ดิเห็ดห่านคือห่านอันนี้เห็ดออกมานะเอาไปใส่ได้เห็ดห่านไว้อันของอยู่ของกินนี่ตั้งหมอตั้งหยังเออบ่มาซะแปลงเลยต้องเอิ้นมาดัง
นี่พาลูกลงมาไป
แม่นบ่น้องลอย
ฮอดบ่สิบสอง
ตักแล้ว
เอาบ่พอบ่สิบสองนั่งดีๆหน่อยกว่าว่านั่งปานนั่นคุณนายหลาย
คุณนายลอยวะ
อ้าวบ่เห็นบ่เขาเอิ้นคุณนายลอยอยู่
นั่งตะหมอบตอบขาจบเจือกว่า
เจลอย
เจลอยแน่
บ่ลอย จะเป็นเจบ่ลอย
ตอนอยู่เฮือนหลังน่ะคือบ่ได้นั่งแนวนี้
อ้าว หนีไปไหน
คือว่านั่งท่าได้ท่านั่นอยู่เฮือนหลังน่ะ
เอา
เจ้าบ่พาเราเห็นตั้งมัน เราเห็นเองนะบ่
เฮ็ดเอง
เออ
เจ้าว่าเฮ็ดกับเสี่ยวบ่จัก
อืม
เฮ็ดผู้เดียวโอ้ย
เสี่ยวบ่ได้มาช่วยบ่
อ๋อ
โอ้โดๆๆ
อุ้ย
โอ้ย
ตกใจ
เจ้า
แต่ตกใจบ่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 
บุญมีบุญมี
สงสัยอันเมื่อนะจะบอกให้เก็บสังกะสีเลยก็สงสัยลอยไปบอกอีกแบบหนึ่งบอกถามว่าให้แอบโลดใช้ผู้เมียบอกเลยเลยเห็นนั่นแหละ
มันตกใจแล้วมันสิโดดนั่นฮุบหม้องใดนี่
จักแล้วจักว่าเราเห็นเจ้าพื้นมาจากนั่งลอยบ่บ่จักไปจักใช้อยู่เฮือนกับมือนั่นตินั่งลอย
บ่บ่อยากเชื่อผลงานเกิ่งอยู่บ่
เฮ็ดผู้เดียว
โอ้เวลาบอกบ่เฮ็ดว่าเนาะ
อืม บ่อยากเชื่ออยู่ว่าผลงานเธอสิขนาดนี้บ่
ว่า
อา
เออเวเวลาเราบอกเฮ็ดคันบอกให้เฮ็ดอันอัดประตูหัวคันไดนี่ยังบ่เฮ็ดบ่
หนูมีไหม
เวลาทำบอกแล้วไม่ทำ
ไม่ไม่ไผก็ได้อยู่แต่ว่ามันนั่น
เราแบบเราบ่อยากเฮ็ดออกสื่อนะเราอยากเฮ็ดแบบ
เฮ็ดแบบ เงียบๆบ่
เงียบๆบ่เห็นออกสื่อ
เพิ่นแก้ให้แล้วบ่ทางทีเดี๋ยวนี้คือบ่ดังว่ะ
แก่แล้ว
เออ
แก้แล้วนางลอยว่าแก้แล้วแต่ว่าประตูน่ะ
แก้เรียบร้อย ประตูเคลียร์เรียบร้อย
ประตูก็น่าสิแก้บ่จักสูงขนาด
เนาะคือสิสูงอยู่เนาะ
แก่แล้วเบิ่งแน่อันนี้จนว่าเป็นโป่งโป่งลงนะปักลงปักไปแปะลงนะ
บ่ได้แก้บ่ประตู
ตัวนั้นนั่นตัวนั้นยังต่ำตัว
นี่ก็จะถากแป้นนะลง
บ่
เออถากแป้นลงนี่แหละนี่คือเบิ่งกว่า
เออ
วิธีแกะเขาเจ้าก็ยาแล้ว
มาฮอดแต่เช้าคุณบ่จุมเจ้า
สิบโมง
เออ
แม่นบ่ฮอดสิบโมง
มาบ่ทันซ้ำหัวหน้าเพิ่นก็
โอ้ยสิเห็นหยังเนี่ยขนาดโทรบอกว่าแห้งเลยแล้วพังเบิ่งว่าสิมาบ่ตอนเที่ยง
อ๋อเจ้าโทรบอกอีกมื้อนี้น่ะ
ตัวบอกให้อยู่สิมาตอนเที่ยง
โทรบอกแต่วาน
อ๋อหากะตื่นนอนได้นี่เนาะคือเงียบแท้นางลอย
นอน นอนไวตื่นไวอะไร
เจ้าน่ะ คือเงียบแท้คือบ่มีเสียงเหมือนข้อยได้ยินข่าวว่าเจ้าได้ขนมลายข้อยสิมาขอแบ่งนะ
เอาบ่เห็นบ่ถิ่มสะถิ่มทรายอยู่แถวนี้นะ
บ่
กินเลยถิ่มไปนำ
บ่นางลอย
ไป
ข้อยว่าสิมาแบ่งขนมน้ำเจ้า เจ้าสิว่าเจ้าสิแบ่งให้อยู่บ่
เอาแล้วบาด
ฮะ คือว่าได้ขนมลายเป็นแก๊สว่ะ
แบ่งอยู่บ่
แบ่งอยู่บ่
ลืมเบิ่งเอาเอาไปสินะเบิดแล้วบ่
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก
บ่มีสัญญาณตอบนะครับ
อืม
โอ
อืม้
เด้ออย่างว่าไทยอีก โอ้
ผัวก็ยังโทรมายังเว้าไทยเลย
เนี่ย
บ่
เฮ้ย
คันนั้น
บ่ธรรมดาเนาะ
มันธรรมดาบ่
บ่คันนางลอยแบ่งบ่าวเวียงนี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดาแล้วนางลอย
เนาะ
ขนาดบ่าวลาวขอกินห่อหนึ่งยังบ่ได้แล้วบ่าวเวียงเอ้ยแต่ไป้แบ่งบ่าว
โอ
ผู้
บ่
เวียงกับ
ผู้ถือมาให้เนาะ
เออแสดงว่าบ่าวเวียงกับพิเศษ
เนาะ
สำหรับนางลอยหลายเติบแล้วซะ
โอ้
เออ
แม่นบ่เจ้าบ่ให้เพิ่นกินจักห่อบ่
กินกินกิน
แม่นบ่เฮ็ดจังซี่เว้าซื่อจัก
เออเบิ่งบ่จอย
จังแล้วครับบ่าวจ่อย
บ่จ้อยเจ้าสิแบ่งให้ลาวบ่
ถามหาแต่บ่าวจ่อยอยู่นะ
เออ เจ้าแบ่งนะไปจักวานนี่เพิ่นมาผู้เดียวเนาะ
แบ่งหยัง
ไป
เจ้าแบ่งให้บ่จ้อยบ่เรามาผู้เดียววาน
บ่
น้องลอย
สบายดีบ่จอยบ่เวีย
เอ้าก่อยเข้ามาก็แต่เฮิงหากันสบายดีสิจบคลิปแหละ
เด้บ่าวจ่อยมาแล้วมีหยังก็ถามได้ไหม
เออ
สิเว้าหยังกับบ่าวจ่อยเว้าได้ไหมนาง
บ่ได้เว้าหยัง
นั่นบ่มาเห็นหน้าบ่มีคำเว้า
ไปเกี่ยวข้าวแล้วค่ะ
ยังไม่เกี่ยวเขา
ไปเกี่ยวข้าวแต่เช้าพุ่นมาแล้วมาลาวมาแล้ว บอกนี่เด้อคอยมาตอนเที่ยง
ได้ถือโทรศัพท์ไปอยู่บ่
ไม่ได้ถือโทรศัพท์โทรศัพท์อยู่เหือ
อืม
บอกในเด้อค่อยมาตอนเที่ยง
ได้มาตอนเที่ยงนะ
คือว่า
รู้ว่า
อืม
เที่ยงของเราสามโมงแรงเลยจ้ะ
จักเลย
บ่ได้สิให้เจ้าไปตาม
ของเจ้านะสามโมงแรง
เราเขากิน
โมง
ใช่นางร้อยได้ไปตามผัว
จะนาตายพุ่น
ไต่ไส
ไกลบ่
โอ้ยไก่ค่ะ
บ่แม่นหน้านี่บ่
หม้อแล้วหน้าลบนี่บ่ได้เจียว มันบ่ได้สุก
เกี่ยวใส่หน้าใส่หน้าผู้
ไปเจียวหน้าใต้พุ่นหน้าใต้
เดินนาพุ่น
ใช้นาไตพูดนาไต
เออ
แม่
อันนี้นาลุก
แม่
ใช้นาโนนนะ
เพื่อคำว่าว่าไกลนะเพื่อเรามารอบบ่ายไผสิอยู่
บ่ได้บายมันมาแล้ว ตอนเพศ
อืม
เห็นเลยเล่น
ตอนเพศ
เพศและขึ้นเพื่อขึ้นเพื่อย่างมาหอดใกล้ๆ
ในเกิดว่าตอนเพลนะตอนสามโมงตอนมาตอนตอนมาตอนแรงอ่ะเออตอนเช้า
ตาม ตามของและขาเนาะขาได้
จูนูเจลนูเรนูเจล
นางลอย
นูเจล
จะฟังเด้อบ่าวลาวสิเว้าเด้อ
ยัง
จะบอกบ่าวจอยกับบ่าวเวียงได้ไหม
บอกเรื่องหยังน้องลอยเนี่ยนี่นะ
เจ้าอยากได้อิหยัง
จักแล้วคอยหู
เจ้าอยากได้อิหยังเจ้าก็บอกได้ไหมบ่าวจอยบ่าวเวียงมาบอกแต่บ่าวลาวแท้บอก
อืม
บ่ฮู้เนาะอย่าเว้าหยังน้องลอยนี่นะ
ได้ไหม น่ะบอกได้ไหมบอกดูฮะ
น้องลอยบ่ฮู้เนาะ
บ่ฮู้ซ้ำ
สั่งสั่ง
อ้
งานเราบ่
ให้
าว
ฮู้ซ้ำเราฮู้แต่นำเบาลาวคนเดียว
บ่ฮู้ซ้ำบัดนี้เนาะ
ได้มาบอกแต่บ่าวลาวบาทนี่
บ่จะมีหยังอยากบอกเอาจะมีหยังอยากบอกเว้าอยู่
เมื่อตอนนี้คอย เกิดรายได้
อยากได้อะไร
รายเด้อ
อะไรเลยได้ได้ได้น้ำได้ได้มันบ่มีไฟฟ้าสิอยากได้อะไร
ได้นะ
เออ
อยากได้ภายนี่อยากได้
อยากได้อะไรแน่อยากได้ไฟแน่
เลย
เอาแล้วสิมีเงินเสียค่าไฟอยู่บ่ล่ะบัดนี้
มีไปห้าแล้ว
ไปหาหยังอะน่ะ
ให้พัวแล้วไปหา
ให้ผัวไปหา
เลย
โอ้ย
สิเข้าทานนี่
ฮะ
จะเข้าทาน
เอาทานได้ไหนขนาดตัดก็แต่เฮิงยังบ่เมียนอยู่อันง่าไม้ฉลอกฉลามนี่ข่อยเบิ่ง
ยัง ยังคือเก่า
บ่ว่าสิมีเงินซื้อน้ำมันบัดว่าไปซื้อเบียร์บันเพลงเว้ามื้อน่ะกินเบียร์กินเหล้าว่ามื้อน่ะ
ยัง ไปเบ้า
เอ้ามันเพลงเว้ามื้อนั้นเด้
ไปบูได้ปะ
เจ้าก็เว้าคือกันบ่แม่นบ่ว่าไป
ไอ้ขอมาได้มาอะไร
มื้อซื้อ มื้อซื้อธงให้ลูกมื้อน่ะ มันบ่ได้กินเหล้ามันกินเบียร์ว่ะแม่นบ่
บ่ได้กินน้ำเลี้ยง
น่ะก็ เอ้ยเฮ็ดอันนี้เมียนอันนี้ให้เห็นก่อนนี่เมียนไม้เมียนตอกที่ตัดนี่นี่ตัดก็แต่เหิงยังบ่เมียน
คือบ่แม่นน้องลอยเฮ็ดไปอย่างอะไร
กลับมา
บัดบัดว่าอยากยืมเงินซื้อน้ำมันบัดข่อยสิบัดข่อยว่าข่อยสิซื้อน้ำมันให้บัดบ่เอาบัดบัดอยากได้เงิน
เออเด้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 อ
ข่อยก็งงคือกันเด้อันนี้ก็แม่นบ่
ลูกอยู่ไปอยู่
เจ้าไปเฮ็ดมันเนาะ
บ่ได้ยินซ้ำ
เออบ่ได้ยินดอกพี่น้องเอ้ยแต่ก็บ่เข้าใจอีกเขาเว้าน่ะครับบ่แม่นผัวเรามื้อนั้นก็คือว่าเพิ่นอยากยืมเงินนำบ่เวียงว่าจะไปซื้อน้ำมันบ่เวียงว่าสิซื้อน้ำมันให้บัด
น้องลอยกินข้าวกับหยังน้องลอย
มาบ่เอาว่ะ
กินข้าวปลา
ไม่ตาย
ปลาเต้บอเราซื้อให้
ยังบ่หมดอยู่ติ
หมดเลยได้เห็นอยู่อืม
นี่เขาปั๊บเขาเตอ
โอ้ไฟฟ้านี่ก็ถือว่า
ครับ
แพงเติบได้แถวนี้นะตามเบิ่ง
อืม อืม
น้องนี่ยังเฮ็ดเจ้านั่น
เกือบ20,000พุ่น
ฮะ
เออประมาณนั้นแหละ
ไปจักเนาะ
ยังเฮ็ดเจ้าน่ะ
เกือบ20,000พุ่นนะ
มีแต่
หืม
ถามเบิ่งสร้างโงดนี่แหละว่าดึงนำเขามาใช้ต่อได้บ่
ยังเฮ็ดเจ้าน่ะฮะ
เขาเอาไฟมาแต่ไสซะนางลอย
อ้าโธ่
มันบ่ได้อยากให้ดม
บ่ลอย สร้างนะไฟแต่ไสมาใช้
จักแล้วซื้อเอาละวะ
เพิ่นดึงมาแต่ไส
เชื่อเอา
เอาเพิ่นบ่ได้ได้ภายนำนี่บ่
ก็คือเห็นนั่น
จกจกเอ้ยจกจก
เราต่อมาไฟสายเดียวนะน่ะสายขาว
จกจกเอ้ยจก
อ๋อ
เจ้าเราดึงมาทางใด
จก จกจกเอ้ยจกจก
ว่าที่เราดึงจากหลักใหญ่ลงมาบ่
จกจกเอ้ยจกจก
บ่แม่นดอกบ่เงินญาติพี่น้อง
จกจกเอ้ย จกจก
อืมเราดึงมาแต่ทางไหน
เจ้าร้องเพลงว่า
หมอ
ยังฉัน
หมดเลย
นี่
ขึ้นนั่งนะแม่ขึ้นนั่งนะแม่สบายดีป่ะลุง
สบายดีป่ะลุงนะแม่
ไปดูก่อน
มันเพลง
โอ้
เพลงเอ้ย โดย
แต่ทางนี้คือบ่เห็นฉัน
จะไปลึกเป็นลูก
เออบัดทางนี้บ่บ่สบายดี
มามามาขึ้นมา ขึ้นมานั่งดีๆ
ขึ้นนั่งจับดีเนาะ
อันนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกเด้อขนมน่ะเจ้ากินทิมสายเด้อนางบนเพลงเด้อ นี่
เฮ้ย
พื้นเตียงนี่ก็มีนี่ขนมเจ้า
เฮ้ย
กินกับอะไรมีน้ำ
เออบอก
เช้านี้กินได้เลย
อืมมันเบิดละบาลาวบ่ได้มีเขามาให้เด้อบาทนี่ยินบ่เจ้าต้องประหยัดกินเด้อกินก็บ่ให้ทิ่มให้ปะไปแนวนั้นได้เอาไปกินเทื่อละน้อย
ให้จะเอาไปได้เนาะ
ว้า
อ้าวหาวนอนเด้อบัด
น้องลอย
บ่ได้นอนบ่คืน
แน่นอน
เป็นยังไงหัวกรอบบ่
มื้อนี้วันศิลป์เด้มื้อนี้ถามน้องลอยจะปีได้บ่จ้อยเอ้ยจักหน่อยแล้วมึงขึ้นเบิ่งขึ้นบ่แฮงมันกินครับ
เป็นย่างวันทีค่ะ
ฮะบ่เป็นหยังบ่
เคยกินยาแล้ว
กินยาแล้วบ่เป็นหยังบ่เอาอยู่บ่
กินยาระงับแล้วเจ้าหนักมันมีได้เออ
อย่าระงับแล้ว
จะเป็นย่างมันมี
เอาอยู่เราอะมันกินกับบ่ย่านเราอะ
อยากกินจักเม็ดเลย
เม็ดละ
ก็ไปกินสองโลด
โอ้
เจอเราตอบได้ว่าจ้อย
ยันตาย
ฮะ
แหมเรากินได้ตอบได้
บ่ที่จริงยาน่ะเขาให้กินมื้อละเม็ด
เขาให้กินมื้อละสองได้
มือละเม็ด
กินมื้อละเม็ดก็พอ
ไปหาเว่า
เดี๋ยวพี่เด้อจ้อยจังหน่อยเรากินเดี๋ยวเราซอก
กินอะไรไหน
เองนักกลัวเราซอกลาบหมูอีกนะฮะ
เขาให้กินมื้อละเม็ดยามมื้อแลงก่อนนอนเท่านั้น
ยามันแห้งอ้า
เด็ก
เธอแบบมากินยามมื้อเช้า
แม่นมันเลยอยากนอนบัดนี้ยามันแบบมันกล่อมประสาทนะยา
ยามันแห้ง
พังแน่น้องดอยเพิ่นบอกนะเพิ่นให้กินยามแมลงตอนที่นอน
ตอนสินอนมันเป็นยากล่อมประสาท กินแล้วมันก็อยากเฮ็ดให้นอน
เจ้าไปกินยามเช้ารถโยอ่าเฮงหมุมหน้าเขามุมหน้าเขาระวังได้ไป
เขาปั๊มเป๋อๆบัดนี้มันอยากนอนเด้
ไป ไปติ่มลูกลงเตียงนี่ไว้เฮงได้อันนี้
อ้าวเจ้าเจ้าเจ้า
เจ้าคือวายผัวเอาลูกซอย
เจ้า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 
มาน้องไหล
เอาไปเจียวข้าว
เกี่ยวยังไป
เจียวข้าวแม่เขา
เกี่ยวอะไรมีกินบ่
เจียวข้าวลง
บ่มีข้าวกิน
นี่นะ
คือว่าบ่ลาวซื้อมาให้เมื่อคืนน่ะ
อื้อมากระสอบหนึ่ง
ได้ทั้งขนมได้ทั้งข้าว
ขนมอะไรข้าวก็ได้
โอ้คำว่าคำว่าอันบ่ลาวบ่อยู่นี่บ่เวียงถามแล้วสิว่าว่าบ่มีเด้นแล้วสิว่าสิตัวได้ดังโดย
แม่นแม่นบ่อย่าตั๋วบ่
บ่ได้ตัวนะ
เจ้าอย่าเฮียนตั๋วได้
เออ
ไหลลีบ่ได้
ได้ก็ว่าได้มีก็ว่า
ตัวเอง
ไล่บ่เออ
มี
เอาอะไรตัวตั้ง
ตัวบ่ได้แล้วมันมีหลักฐานอยู่ว่าเราอยู่นี่วะเราบ่ได้ฮู้ซ้ำว่าเราเบิ่งคลิปบ่เบิ่งคลิปเราบ่จัก
เรือออกมา
น้องเพลงคือมาคือกินนี่คือแล่นไปพุ่น
อืม
เป็นในไดคือมา
แค่นั้นตกนะฮะ
เมา มาก่อน
ฮะ
มันถึงเมาค่อยจะตรงโทรศัพท์มาจอ
เว้าหน่อย เอาก็เบิ้งนี่แหละเนาะ กะสิว่าได้ก็เบิ้งได้
ขนาด
กินข้าวเด้อ
ขนาดโทรศัพท์อันอันนั้นแท้ๆจุมเจ้ายังบ่มีเงินเติม
มันบ่มีสัญญาณ
ไปทางนั้นก็มีสัญญาณ ไปทางนี้ก็มีสัญญาณไปทางนี้
มื้อนี้ลมมันพัดแฮงมันบ่มีสัญญาณบ่ใหม่
มีไฟหาเงินค่าเสียค่าไฟอีกเนาะ
โอ้ย
เนาะน้องมันมี
เขาบอกพอผมบอกเขาจะเชื่อให้ลูกเขาโทรศัพท์
พอว่าสิซื้อโทรศัพท์ให้ลูก
อืม
ปาดโธ่
พอเพิ่งเว้า ไปใช้นั่นน่ะ
ลูกบ่อยู่บ่ลูกให้พาไป
ลูกบ่อยู่บ้านนี่
ไม่ลูกก็ไป
แล้ว
โอ้ยไปกันหมดเถือนบาดนี้
มาขึ้นเฮือนแล้วไปไว้
ถ่ายคลิปว่ามาขึ้นเพื่อนบ้าน
หันไดมันกินกินขนมหันน่ะน่ะน่ะ
เออกินเบิดรถเดี๋ยวสิบ่ได้กิน
มาทาง ไปไปเพราะว่าพ่อเตียงมือปะไงเจอเพราะว่าเพราะว่า มาไปซื้อขนมเขาก็
คุณเพลง อาบน้ำอยู่บ่
โดย
บ่ได้อาบน้ำมื้อนี้ข้อยว่าคือมุมจำมื้อ
อาบจะมือใด อาบจะมือใด
แม่ แม่คอยสระผมแล้ว
สระผมให้แล้ว
สะเร็ว
FC แห่งว่าให้อาบน้ำเลย
อาบเลย
เอานะแม่เอาเอา
อันนี้
อ่า เรียบร้อย
กังดังกังดังกังดังเอา
กองลอง มือคาป้องบานนี่ เอ้า
เอา
เอ้า
ขาขามือ
มายังกันนะ
โว้เฮ้ย
โอ้โห
มือครับเปล่า
เดือดอะดีนังดอยนี่
ไก่แข็งแข็ง
ทูดไปทูดไปเด้อย่านะ
นั่นน่ะ นั่นน่ะเพิ่นเอา
ใกล้สิไปแล้ว
เพิ่นเอาสาดยางมาปูให้แล้วบัดยังไปฮื้อออกอยู่
ทูด
ขาดเบิดเลยนะ
ขาดเบิดมุนเบิด
อืมอืมอืม
บ่ได้ยั่งเลยพู
อื
เมื่อยก็นางลอยตูดไปตูดไปดิ
ม อืม
FC สิเมื่อยคักอยู่นะน้ำก็บ่ได้สูบมีแต่ไปอาบอยู่หุ่นเบิดทั้งผัวทั้งเมียเลยเนี่ย
แม่นแล้ว
คุณบ่
กูเด้
อ่าของช่างรถดิ
เอาสร้างโลดหมองมันง่ายครับผู้อันใจขึ้นมาให้เรียบร้อยเลย
แม่นบ่นางโดยบ่ยอมยุ่มอีกบ่อาบน้ำ
ถึถึเวลาถึเวลาอาบอาบ
ทั้งผัวทั้งเมียเลยจะสิมาว่า
บ่ขอยบ่ได้อาบอยู่หั่น
อ่าน
ข้อยบ่กล้า
ของเจ้านะว่าอาบ
ข้อยอาบวันนี้หายวันเพ็งแบบอยู่หั่น
ผัวเด้
ผัวอยู่หั่นข้อย
เป็น
อ่า
อยู่นี่
เป็นหยังคือบ่พากันหยุ่มใส่กระถางเอาไว้
นี่ค่ะ
ทางหัน
ฮะ
ไม่คือ
เจ้าก็โยมดิ
เมื่อย
เมื่อย
อืม
เอาแล้วบานนี่จักความจะเว้าแล้วข่อยกับบาน
ไม่ให้ของกินนะกู
ขนาดผัวกล้ามเป็นมัดๆก็ยังอันนั้นอ้า
เนาะ บ่ได้ฮอดของกินบ่
ไป
เพิ่นเว้าอันแหนะ
ไปบ่ได้ของกิน
ไปเอาอะไรหอย
เว้าบ่มีของกินมื้อนี้ก็ว่า ว่าให้ผัวไปหาว่าอันอันนั้น
มันเมื่อยที่เกี่ยวข้าวมัน
เมื่อเกี่ยวข้าว
คือมือคือมือบ่ได้อยู่
กะมันบ่แม่นหน้าเจ้าของกะหยุดได้จังมื้อเนาะไปเฮาไปเกี่ยวซอยเพิ่นก็แม่นสิว่าเพิ่นจักเพิ่นสิให้ซำใดเจ้ายังบ่ฮู้ซับ
หยุด หยุดบ่ได้นะ
หยุดบ่ได้
อืม
โอ
เป็นยังไง้
มาให้แต่เขาหยุดเลยนะ
คำหยุดน่ะบ่ให้เขา
รู้
อยู่
สามมื้อเลยผัวข้อยไป
บัดนี้สิอันสั่งบ่ให้อัน FC เพิ่นชื่อข้าวให้ก่อนบัดนี้เด้อถ้าเอาข้าวผัวเจ้าก่อนถ้าเบิ่งคำข้าวจะเบิด
เอาไปนี่บ่
โย
เอาไปนี่บ่ลอย เอาไปนี่บ่สิบ่ซื้อเขามาให้แล้วบัดเขา
อ่าเพิ่นสิบ่ซื้อข้าวมาให้บัดถ้าเอาข้าวไอ้เกิงบัดเพอหยุดบ่ได้เด้
บ่ผัวเจ้าเชื่อเด้ขนาดเมื่อวานนี่ก็โทรมาสั่งแล้วว่าให้ไปให้หยุดมื้อนี้ให้หยุดมื้อนึง
ว่ามันบอกใช้คอยเออบ่ลาวโทรให้คอยเลย โทรใส่เลย ไปเป็นอะไร
โทรเมื่อวานนี่เด้โทรบอกว่ามื้อนี้บ่ให้ไป
เออเออคอยไปคอยไปแต่เช้าเด้อจิตจะหน่อยคอยมามันบอก
หอดกันเด้อมันดาราทาน
ได้ไหม
เออเอายาเนี่ย
แต่ติดคลิปเดียวดีบ่
บ่จ่อย แบ่งกัน ยาแก้ไอ
แบ่งกันมาจอย
บ่ได้เป็นไออ้าย
โอมบอกคือว่าในไหนกินแบบไหน
ฮะ
กินแบบไหน
โอ้ย อมมันเด้
ยาเนี่ยขี้เข็บ
เบิ่งสิอมเบิ่ง
บันกัน
เอาแม่มานุ่งห่อหนึ่งนั่งดอย
คอยเอา
ขอบใจขอบใจ
ร้อยนะเขาให้แล้ว
เอานะบ่
ร้อยนะเรียบร้อยแล้ว
มันอมจักเชื้ออันนี้น่ะ
ผมเจอเช้าชีมิต
อมเทือละสี่เม็ด
เอาแล้ว
โอ้เบิ่งเอาอีกห่อหนึ่ง
เอ้ยไล่ไอกับไอเรามาเนี่ยเอ้า
เอามาเชื่อ
ฮะเอาอย่างไร
เอาจนหมดสิ
ผักอมเลยเจ้าเป็นยังจากหา
เจ้าอมแล้ว
อย่าขี้เข็บอย่าตะขาบ
มันสิเย็นในคอเด้
นั่งดอย เปิด
ปล่อยใช้อมเนี่ยปล่อยใช้ชื่อ
มันสิเย็น เจ้าอยู่บ่
เข้าอยู่บ่บ่จอย
เอฟซีผ่ามาให้ได้นี่
FC เพิ่นว่าให้อมมะขามป้อมเพิ่นว่ามันน่าหาซื้อยากในยามนี่เนาะขามป้อมนะ มีบ่หวานเจ้า
มีแล้วกันไปอย่างหา มันอึดโกมาคามปอบ
หมดแล้ว
หรือบ่
หมดแล้ว
เปิดบ่
เนี่ย
โกมาคามป้อมแถวบ้านบ่อึด
เมื่อกี้นี่ช่วงเฮ็ดหลายที่เขาเอายังมาเฮ็ดอะ
เอาขี้เข็บ
อย่าเจ็บเนาะ
อืม
ขี้เข็บกินได้บ่เคยขี้เข็บนี่ก็
ราคาห้าตัวครับ
แบ่งน้ำมาสั่นให้แบ่งกัน อม
ได้แล้วหาเงินไปหาสาวเรา
รวมกันละสองเม็ด
ไปเลย
นะสี่เม็ดโอ้ตะ
ไปว่ามันเจอ
ไปไปอมมันแห้งไอเติมบ่
ได้เป็นเดือนเลยนะบ่เศร้า
ก็
ข้อยสังเกตเบิ่งนี่นางดอย
ถามน้องหน่อยเด้อ
คำต่อไรก็บ่ลาวเข้ามาสิบ่ค่อยเว้า
ใส่
บ่ค่อยปากไปสังเกตเบิ่งได้
ย่าน
ยังว่านี่แหละ
ย่านรุดปากยังบ่
แม่นว่าทุกคนนี่ขนาดเว้ายังอยากเว้าสอนคำทุกคนเว้าอันทายน่ะ
สอน
อันนี้เด้อยากเว้าสอน
ข่อยมาหยุดปรับโลดเนาะ
แม่น
FC ก็ยังเว้าได้
เออ
ว่าเบาเล่าวก็สไลด์มานี่นั่งร้อยนี่สิบ่ค่อยเว้า
แม่นข้อยก็ยังแปลกอยู่
นี่ดู
เป็นจั่งใดนางดอยความรู้สึกของเจ้าเอ้าข้อยถา
สิบ่มาแล้วบาทไหน
ไป
ข้อยขอถามเบิ่ง
บ่ต้องร้อย
เป็นหยังจั่งบ่อยากปากเวลาอั่นบ่าวไลกับสาวลาวเข้ามา <laughs> บ่าวลาวกับสาวไลเข้ามาน่ะเป็นหยังจั่งบ่อยากปากฮะ
ป้าคือกัน
บ่แม่นเพิ่นให้ได้เพิ่นบอกบ่แม่นเอ้ยไล่บอก แต่ว่าคิดว่าเพิ่นให้ก็เลยบ่อยากบ่กล้าเว้า
แม่นบ่
เมียลองเล่น
ย้านย้านเพิ่นร้ายบ่คือว่าแนวใดฮะ
บออะอะอะ
เบิ่งแหน่ตีนลูกลงปองน่ะ
เพิ่นบอกเพิ่นสอน
เจ็บๆง่ายง่ายง่าย
เออยานะจะบอกผัวจะหรือบอก
ยัง
คอยลืมถาม ยาทานยาสระผมขี้กากนะ
ไปบอกแล้ว บอกเลย
ข้อยอยากไปปล่อยไก่แล้วข้อย
ไปปล่อยปล่อยบ่ได้ได้
เห็นมัน
เขาเขา
นั่นแหละยังว่าเห็นมันเบิ่งไงจังย่างก็ช่องสิบ่อยากรอดจ้ะจอย
มันก็เกลือเขาเกลือเขามันจะบ่ลอย
ดิ
อ๋อ
จักเกลือบ่เกลือนะ
เพื่อน
มันจ่อยอะไรมันเป็นแบบนั้น
จอยแฮงมันก็จนคนก็จนยึงวะ
อืมมันสิลบเลยแต่ว่ามีเขาบ่
น้ำมีอยู่บ่นำกระทามหั้นก็
นี่อยู่
นี่นะ
ให้กินแต่น้ำเขาบ่ให้กินประจัก
ดึงดึงไปใส่หญ้าก่อนนึงแต่มันน้ำมันจนบ่มีหญ้าจักเส้นมันกินมาเนาะตามสิตามสิปล่อยนี่ก็ผิดเพิ่นนี่แน่เนาะ
แล้วเลย